ศศินั่งในครัวเก่า เขาเลือกที่จะเหยียบฉันลง แต่เขาจะได้รู้ว่าศักดิ์ศรีของผู้หญิงที่ถูกหักหลัง มันแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้า ใบทะเบียนสมรสซีดเก่า ชื่อ ศศิ ถึง เดช ศศิยิ้มเยาะทั้งน้ำตา ไฟกระพริบเล็กน้อย คำสัญญา มันก็แค่เศษกระดาษ พิมพ์หัวเราะบนรถหรู พลิกนิตยสารข่าว <laughs> ฉันจะใช้สิ่งที่เขาทิ้งไว้ กลับไปทำร้ายเขา เดชยิ้ม แต่เพื่อนนักธุรกิจตบไหล่ด้วยสีหน้ากังวล ระวังให้ดี อดีตของแก มันไม่เคยหายไปไหน ศศิเปิดแฟ้มการเงินเก่า ตัวเลขสีแดงชัดเจน เงินทุกบาทที่เขาเคยโกงไป ฉันรู้หมด เดชตะโกนขว้างแฟ้มลงพื้นในห้องทำงานหรู เธอไม่มีวันทำอะไรฉันได้ ศศิหลับตา สูดลมลึก พร้อมลืมตาพร้อมสายตาแข็งกร้าว พิมพ์จิบไวน์ในร้านหรู ยิ้มเย็น จัดการตามแผนได้ ฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก ศศิเดินเข้าบริษัท พนักงานซุบซิบหันมอง นั่นมันภรรยาเก่าไม่ใช่หรอ ศศิเลื่อนแฟ้มหนาไปตรงหน้าทนาย เปิดมันออกมาให้ผู้คนเห็นไปเลย ว่าเขาเป็นเลวยังไง ข่าวด่วน ข่าวด่วน บริษัทเดชกรุ๊ป มีการโกงในบริษัท พิมพ์ฟาดแก้วไวน์แตกกระจาย สีหน้าโกรธจัด อีผู้หญิงคนนั้นกล้าดียังไงมาแฉแบบนี้ ศศิเดินออกจากศาล คุณตั้งใจเปิดโปงเพื่อแก้แค้นใช่ไหม ศศิยืนหยุดบนบันไดศาล มันไม่ใช่แก้แค้นค่ะ แต่ฉันมาทวงคืนศักดิ์ศรีของฉันเอง เดชนั่งก้มหัวบนเก้าอี้ ห้องทำงานมืด เหมือนหมดหนทาง นี่ฉันเสียทุกอย่างไปแล้วจริง ๆ หรือ ศศิยืนริมหน้าต่างบ้านเก่า แสงอรุณจับใบหน้า น้ำตาไหลแต่ดวงตาเด็ดเดี่ยว